ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อปนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งห้องมิกุนะคะ เนื่องจากว่าเราได้แต่งมิกุไปแล้วแต่งตัวกับแต่งร่างไปแล้วเนาะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตสีเขียวเนาะ แล้วก็พาไปดูบ้านด้วยนะ ของทุกอย่างสีเขียว แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากเราจะไปหาของสีเขียวมาจากไหนดีล่ะ ไปดูตามห้างไหมล่ะ แล้วเราค่อยไปตามที่ต่างๆ ไปดูห้าง เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวมิกุของเรานะคะทุกคน ขอโทษนะที่เราแต่งบ้านไปแล้วแต่งตัวไปแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกเราอัดคลิปไว้แต่คลิปมันหยุดเนาะ อ่ะห้างก็จะมีอะไรไหมเนาะ อ่ะทุกคนมีหูฟังกับไมค์เนาะ ไมค์ของทุกอย่างสีฟ้ากับเขียวเนาะ อ่ะเราจะเริ่มมีคนช่วยถือของเราแล้วนะ มิกุ แล้วก็น้องเรา และก็ตัวเราเอง อ่ะ แล้วก็จะมาตามหาของสีเขียวสีฟ้ากันนะ นี่มันคืออะไรอ่ะ ร้องเพลงเหรอ อ่ะ ได้เวลาเตรียมของแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้ หากล่องใส่ก่อนดีกว่า กล่องสีเขียวที่มันมีหูฟังแล้วกัน อันนี้คือจอยสีฟ้าเนาะ จอยเกม แล้วก็อันนี้ก็สีน้ำเงิน แค่นี้แหละ แล้วเราก็จะไปหาของอื่นๆด้วยขอเอาที่มันเป็นสีชมพูไปด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็จะพาทุกคนไปที่ที่ที่สวยที่สุดของธรรมชาติที่เป็นสีเขียวเนาะ อ่านั้นเราขอมาซื้อของตรงนี้ก่อน ยังไงทุกคนสีเขียว อันนี้เราได้ทำการเลือกตุ๊กตาไปแล้วนะที่มันเป็นสีเขียว เราก็จะเอาปืนฉีดน้ำสีเขียว เขียวกับฟ้าเข้ามากเลยมิกุ ลืมบอกไปว่ามิกุชอบสี สีเขียวสีฟ้านะทุกคน อ่ะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปดูธรรมชาติของ ที่ที่หนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ ธรรมชาติที่เราชอบที่สุดก็น่าจะเป็นต้นไม้ตรงนี้เนาะบ้านต้นไม้แหละ ก็ชอบอยู่เพราะมันเป็นสีเขียวเนาะ อ่ะเราก็จะพาทุกคนมาตรงนี้นะมีงูด้วย น้ำ น้ำ เอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำ อ่ะแล้วก็ เอาคนเอามิกุมานั่งแล้วกัน มิกุชื่อปืน โอ้โอ้ทูปิกุไปไหน โอ้กลับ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 ปึ๊บ ลงลงอ้าทำไมมันไปไม่ได้ลงไม่ได้อ่ะโอเคลงได้แล้วอืม โอ้ยมิกุเปื้อนเลย เราก็จะพาทุกคนไป กินไอติมนะ ฮัลโหลทุกคนเรามาแล้วนะคะเราจะเอาแบบ ถ้วย เอารสมะนาวแล้วกันเนาะ <gasps> ไม่นะมีกูกินถ้วยเข้าไปแล้วแล้วเราก็จะพามาเอาน้ำ น้ำนี้นะคะน้ำน้ำน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้ น้ำอร่อยมาก แล้วเราก็จะกิน น้ำ อีก โอเคต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปดูบ้านเรากันนะคะ เอ่อเป็นชั้นสามเนาะสีเขียวสีฟ้าหมดเลยแต่ว่าอาจจะว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์บ้านทัวร์บ้านอ่ะเราก็จะขึ้นไปชั้นสามเรายังไม่ได้แต่งข้างล่างนะค่อยมาแต่งก็ได้ แต่ส่วนมากเราจะชอบสีม่วงฟ้าขาวเทาแต่ว่าอันนี้เราแต่งให้ คนดูดูเลย อันนี้คือ ห้องนอนของมิกุ นะคะ ขอกล่องออกก่อนนิดนึงนะ อ่ะเราจะเอาตัวมิกุมาเลยแล้วกัน อันนี้คือที่นอนสำหรับคนนอนเยอะนะคะ เราจะมีที่นอนประมาณ สองถึงสาม ที่ได้ อ่า ตรงที่มันมีต้นไม้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือมุม มุม มุมอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าขอให้มันมีต้นไม้ไว้ เพื่อแบบจะได้มีความสุขเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือฟังที่ฟังเพลงเนาะ อ่า อ่า ตรงนี้ที่มันมีอุปกรณ์การเรียนเยอะๆแบบนี้ ก็คือชั้นเก็บของนะคะ และตรงนี้ก็คือที่นั่ง อ่ะ และตรงที่มันมีดอกทิวลิปใช่ไหมทุกคน มันคือโต๊ะเก็บของเล็กๆนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาก็จะอยู่โซนนี้เนาะ อันนี้ก็คือที่โต๊ะทำทำการบ้านของเราแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคน ไปที่ที่หนึ่ง โรงเรียนใช่ไหม มันมีอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมทุกคน เราก็จะพาทุกคน ไม่ได้พาไปดูอะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน เราก็จะพาทุกคนมาเข้าห้องตรงนี้ก่อนเนาะ สีเขียว เก็บไว้ให้ครู เพราะครูชอบสีเขียว อ่า และกระเป๋าก็น่ารักหมดทุกอย่าง เราจะพาทุกคนไปดูตู้ล็อกเกอร์ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะพาทุกคนไปทำผลไม้ เย็นๆแล้วกันนะคะทุกคน มันคือถังหูลู่ อ่า ไม่มีอะไรมากหรอก เราพามาเฉยๆ ทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ เรามีสองช่องเลยเนาะ อ่า ช่องแรกก็คือช่องแพรแพรเกมช็อปเนาะ อีกสองช่อง ไม่ใช่เหลืออีกหนึ่งช่องก็คือช่อง ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อป มีสองช่อง แต่ว่าช่อง ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อป เราจะให้น้องเราทำเนาะ เพราะว่าเราเราทำคลิปนี้เยอะเกินไป คลิปอยู่ในช่องเราเยอะมากทุกคน มันก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรก่อน อ่ะทุกคน เราขอทำแค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อปด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปทำถังหูลู่นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไป รวม สิบสอง โค้ดกล่องของขวัญฟรีนะคะ อ่า แล้วก็เราจะพาทุกคนไปดูแมว ไปหาแมวโรงแรมให้แมว โอเคไหม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไปดูกระต่ายไปซื้อกระต่ายกันนะคะ บ๊ายบาย